ครับนี่คืออุปกรณ์ที่ติดมากับเครื่องครับวิธีการใช้งานก็คือว่าเวลาใบมีด โดนพวกลูกแม็กเป็นขีดริ้วรอยเราจะถอดไปรับ เราสามารถถอดตัวนี้ก่อนฮะ จะมีน็อตฝั่งนี้1ตัวฝั่งนี้2ตัวครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็ยกตัวนี้ออกได้เลยครับ พอยกเสร็จปุ๊บ เราก็จะมีประแจหกเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ถอดน็อตทุกตัวนะฮะ ทั้งหมดมี7ตัวฮะ ถอดเสร็จปุ๊บจะมีตัวนี้แดงๆ2ตัว ล็อกเข้าตัวนี้นะฮะ แล้วก็ขันเข้าไปพอขันเสร็จปุ๊บ แล้วก็ยกดึงออกมาได้เลย ครับแล้วก็เขียงตัวเขียงนี่ เวลาใช้งานฝั่งนี้หมดนะครับแล้วก็กลับข้างพลิกมาดัดฝั่งนี้ได้ฝั่งนี้ได้พอเสร็จปุ๊บสีทั้งครบทั้ง4ด้านนะฮะเราสามารถกลับมาฝั่งนี้ได้4ด้านเหมือนกันครับ วิธีการถอดก็เอาไขควงก็ได้งัดขึ้น ตัวเขียงตัวนี้มันก็จะเด้งขึ้นอัตโนมัติ